สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางนิเคอิ นะครับนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับของวันที่ 1 เดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับ แนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จาก 0 ถึง 9 คัดได้เลยอยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับก็มาดูสำหรับนิเคอิเช้าเนาะ เช้า VIP แล้วก็ บ่าย VIP ก็มาดูเช้ากันเลยนะครับสำหรับ แนวทาง ชุดวินวันนี้ได้เลข 4 5 7 8 9 เลขเด่นนะครับได้ 4 กับ 5 ก็เน้นที่เลข 5 นะครับจับที่ 57 58 59 3 ตัว 3 5 8 ก็เน้นที่ 58 เนาะ อีกตัวหนึ่งก็ 48 ก็ได้หรือจะเอาในชุดวินเลยก็ได้นะครับ ครับไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับ บ่าย VIP ชุดวิน 5 6 3 8 9 เลขเด่น เลข 5 กับเลข 6 กดเจาะให้ที่เลข 5 นะครับ ก็ 53 58 59 3 ตัว ผมเน้นในผิดตัวเนาะ ขอไปครับเน้นในที่เลข 6 เป็น 63 กับ 68 69 เลข 6 นะครับ 63 68 69 ส่วน 3 ตัว จับมาที่ 863 ใครชอบเลข 5 ก็จับที่เลข 5 เนาะนะครับ เพราะ 5 มันชนกันอยู่ 2 แนวทาง ทั้งเช้าและบ่ายเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตัวเช้ามาก่อนหรือว่าจะบ่ายมาก่อนนะครับ เน้นไปที่เลข 6 ที่ให้ก็คือ 63 ชุดรองก็ 68 อันนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีในวันที่ 1 เดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ